เราจะไปกันที่เขาใหญ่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 ไปลุยกันเลย
ไปเลย วัยรุ่นเมกาเวอร์
เฮ้ยห้องสวยมากเลยทุกคนดูดิ่อุ้ยสวยมากเลยอะวัยรุ่นเมกาอีกแล้ว
ใช เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
<laughs> เปิดประตูไม่ได้
ทุกคนยังไงออกไม่ได้เหรอ
อันนี้คือล็อกหรือเปล่าวะหรือว่าอันนี้วะ อ๋อมัน
<laughs> ยังไงวะเฮ้ย
ข้าวอ๋อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ อุ้ยพูดเสียงดังได้ว่ะอยู่บ้านเรา
ตอนนี้นะคะกำลังจะ
ไปไหน ไปไหนนะไปไหนนะ
อ่ะมันตื่นเต้นนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวกันเว้ยเราจะไปกันที่เขาใหญ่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 ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปพักที่ไหนปะไม่เสียเวลาแล้วไปลุยกันเลย
เออ ไปเลย ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วจ้า
เย้ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Hilltop Colony เขาใหญ่
เย้ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักและที่พักของเราจะเป็นรถบ้านค่ะทุกคน
ว้าว
อ่าแต่ที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่รถบ้านเขายังมีโดมแล้วก็ feel แคปซูลห้องพักอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่เป็นหวัดแล้วลูก
เออ
<laughs> หมากูเป็นอะไรวะเนี่ย
อยากวิ่ง
อ๋อก็คือมันตื่นเต้นไงเพราะว่า
ใช่
ที่เนี่ยเขาจะมีแบบลานแบบสนามหญ้าแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
และสามารถพาน้องหมามาได้ด้วย
อ่าดีเลยนะคะทีแรกกะว่าจะมาฮันนีมูนมีกอขอคออีกแล้ว
อ๋อ อะไรพูดอีกทีสิไอ้ดี
ล้อเล่นรักหนูที่สุดแหละ
รักกันใช่ไหม
รักกันจุ๊บ
เออรักกัน
อ่า โอเคก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักแต่ละแบบว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม ใช่อยากไปดูไหม
ปะ
ไปเลยค่ะ มาที่แรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า feel แบบบ้านพักเนาะทุกคนเนาะแบบมาเป็นแก๊งเป็นกลุ่มใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ยังไม่เข้าไปนะคะ อาจจะมีแขกอยู่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ
ฝั่งนี้เป็นอะไรอะตัว
เป็นบ้านโดม
ว้าวมีโดมด้วยเหรอ
ใช่ เราจะแนะนำที่นี่เพราะมันน่ารักมาก นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบบรรยากาศข้างๆโดม อุ้ยทุกคนดูนี่
ว้าวมีอ่างด้วย
อ่างนะจ๊ะ
อยากลงอ่างไหมจ๊ะน้อง
อยากติดอ่างมาก
พูดติดอ่างเหรอ
หมายถึงแบบติดอยู่กับอ่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ นี่มีชิงช้าให้นั่งแบบนี้ด้วยถ่ายรูปน่ารักน่ารักสวยๆ แล้วก็มีเก้าอี้นั่งแบบนี้ด้วยนะ
อ่า
เออ มีห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่อ่ะไปเข้าไปดูเข้าไปดู
อ่ะ อุ้ยห้องน้ำน่ารักมากดูที่ชักโครกดิ
เออ
เป็นรูปยิ้มด้วยอ่ะ
ไม่ขี้ไม่ลง
<laughs>
อ่ะปิดก่อนแล้วดูสวนข้างๆค่ะ
อ่า ว้าวสวนจะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่ ใช่ สามารถจุดไฟนั่งผิงไฟแบบกินปิ้งย่างกันได้ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า มาทุกคน มาจ้า บรรยากาศข้างในห้องนะคะทุกคน เต็มไปด้วยความรัก เอ้ย ความอบอุ่น มีโซฟาให้ด้วย เอาไว้นั่งดูทีวี
อ่าทีวีอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะมีถ้วยกาแฟ แล้วก็จะมีแบบว่าตู้เย็นอะไรให้ มีไมโครเวฟ โอ้โห ทุกคนก็คือจบเลย แล้วเราขอดูเตียงหน่อยสิ นุ่มไหมอุ้ย นุ่มมากนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าเหมือนอยู่สวงสวรรค์
อุ้ยน่าเอาไฟแช็กมาจุดเล่น
เดี๋ยวนะ
<laughs>
มันจะไม่ไหม้แค่นี้ละสิ
คือจะบอกว่าห้องอ่ะกว้างมากเลยนะทุกคน
ใช่กว้าง มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ เขาก็เตรียม prop ไว้ให้นะคะ ที่สำคัญมี Wi-Fi ด้วย เดี๋ยวไปดูห้องอื่นต่อไหม
โอเคปะ
ก่อนที่จะมืดกว่านี้เนาะ นี่นะคะ ห้องต่อไปจะเป็น feel แบบว่าตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
มาในธีม Adidas ค่ะทุกคนป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง
วัยรุ่นเมกาเวอร์
เอ้ยห้องสวยมากเลยทุกคนดูด
ใช่
ิ
เหมาะสำหรับมากันหลายหลายคนนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นแบบเตียงนะคะ
เออ
เตียงใหญ่ๆแบบนี้นี่เป็นเตียงสองชั้นนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็แบบมีลูกบาสให้เล่น ใช่หรือเปล่าวะ
ไม่อันนี้มันเป็นโคมไฟเว้ย
เออเขาตกแต่งเป็น feel เหมือนแบบว่าลูกบาสทุกคนแต่จริงๆแล้วมันคือไฟ มีทีวี แล้วก็มีโต๊ะกับข้าวนะคะ ทุกคนมีถ้วยช้อนอะไรให้ด้วยแต่ว่ามีไม้ปิงปองยังไงวะ
อ๋อมันเป็นธีมแบบว่า
กีฬาเหรอ
เออกีฬาด้วยอุ้ยฝั่งนี้คือสวยมากเลยทุกคน
อ่าห้องน้ำมาในธีมสีขาว เออข้างนอกสีดำข้างในสีขาว กว้างดีแล้วก็ชักโครกก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนมีน้องคุณจิอยู่ด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกต่อดีกว่าค่ะ
ไป
มาอีกข้างนะคะ ทุกคนก็จะเป็นไนกี้เขารู้แล้วว่าเขาแต่งธีมอะไร
อะไรอ่ะ
ธีมกล่องรองเท้า
เออใช่แล้วดูดิมุมถ่ายรูปอ่ะก็คือแบบสามารถนั่งถ่ายมุมไหนก็ได้นะ
ไม่มีใครอยู่เนาะ
<laughs>
อ๋อเหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นธีมไนกี้นั่นแหละทุกคน
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะวัยรุ่นเมกาอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ ตกใจ
<laughs> ไฟฉุกเฉินอุ้ย feel นี้สวยมาก off-white อะตัวข้างบนน่ะ
ไหนอ๋อนี่
เขาชอบห้องนี้มากเลยอะมีมุมแบบว่าคนชอบแบบว่านักบาสเทนนิสอะไรเงี้ยชอบไนกี้นะคะ
เออ นี่บนหัวเตียงของจริงด้วยใช้งานหรือยังก่อนตอนนี้
<laughs> โอ้โหโคตรเท่ว่ะ
นะคะ น่ารักอ่ะ
ห้องนี้เท่มากเลยอะ
เออ
เหมาะกับการมาเป็นแก๊งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ หลอน
<laughs> เราจะได้นอนไหมวะถ้าเปิดอันเนี้ยทั้งคืนอะ
เออ มาต่อว่าเออ
อุ้ยเท่มากอะทุกคน
ว่าบ่ได้เด้อนี่ตู้รองเท้าเหรอ
ตู้เย็น
เออไม่ใช่เนาะนี่ไงเออมี น้ำให้ทุกคน มีไมโครเวฟ
อ่า
มีแบบว่าสำมะโนครัวเยอะมากนะคะ นี่เลยค่ะ โต๊ะกินข้าวปุ๊บรำคาญเสียงนี่แบบจับเถอะทุกคนปะ มาถึงห้องนี้นะคะทุกคนเขาเรียกว่าห้องแคปซูลนะคะ คือแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน อันนี้บอกเลย เข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาดู
ว้าวข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน
มีหนึ่งเตียงแล้วก็แอร์หนึ่งตัวนะคะ
อ่าแปลว่าห้องน้ำน่าจะเป็นห้องน้ำรวมปะ
น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราไปดูห้องของเราดีกว่า
อ่าของเราจะเป็นรถอะไร
รถบ้านไง
อ่า
รถอะไรอะรถพ่วงเหรอ ไม่ใช่ ไปดูเร็ว มาถึงห้องของเราค่ะทุกคน ข้างหน้าก็จะเป็นลานกระเบื้องนะคะ แล้วก็มีที่แบบว่าถ่ายรูป แล้วก็แบบตกแต่งด้วยไฟน่ารักมาก แล้วก็นี่นะคะ ชิงช้าไว้ถ่ายรูปเหมือนกัน มาเข้ามาห้องนะคะ นี
ว้าวนี่คือครั้งแรกของการนอนรถบ้านนะทุกคน
่ โอ้ยน่ารักมาก
อุ้ยทุกคน
เฮ้ย
มีทีวีนะคะมีตู้เย็นนะคะทุกคนนอนได้สองคนนะคะทุกคนเตียงกว้างอยู่นะ
ใช่ต้องลองนอนดูก่อนนะขออนุญาตนะคะทุกคนวันนี้นะเราจะนอนตรงนี้นะเออใช่เราจะนอนตรงนี้แหละเรานอนตรงนี้เลยค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ใช่เออนอนตรงไงนอนยังไงสบายไหมคะโอ้โหสบายมากเลยเอาจริงๆป้าเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยตอนเนี้ย
เอ อ <laughs> มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย
ชอบเขาชอบ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่ตัวลองมานอนเร็วตั้งกล้องเลย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาลองนอนสองคนนะ
โอเค โอ้ยตกใจ
เตียงนุ่มมากอะ
อุ้ย ใช่
เมกาขึ้นมาเร็ว
มาลองนอนดีกว่าทุกคน
คือแบบกระโดดเมื่อกี้คือทีแรกคิดว่าเฮ้ยมันจะแข็งหรือเปล่าแต่ไม่เว้ยโคตรนุ่มเลย โคตรนุ่มเลย เว้ยลองนอนลองนอนเว้ย ดังดังดัง
ทำไมมันมืดหมดเลย
คนบ้าอะไรใส่แว่นตานอนโอ้โหแล้วดูหมาดิ
ฮันนีมูนของเรา
ว้าวเฮ้ยเราลองไหม บ้านสั่นแน่นอน
แข็งแรงทนทาน
เราอยู่แบบเนี้ยเราสามารถมองวิวข้างๆได้เพราะเขามีหน้าต่างด้วย
ใช่ แล้วมีผ้าม่านให้ด้วย
ใช่
แล้วเขามีตู้เก็บอะไรอะตู้เซฟ
ตู้เซฟบ้าอะไรไม่มีกุญแจ
อ๋อเหรอ
ตู้เก็บของแหละ
อ่าหน้าต่างข้างบนนี้มันเปิดได้ปะ
อุ้ยเปิดได้
เวกัสได้ดูก่อนเลย
เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำไหมเพราะว่าเขาอ่ะยังไม่เคยพักในรถบ้านแบบนี้เลยไม่รู้ว่าห้องน้ำเป็นยังไงแล้วก็มันจะแคบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อยากขี่มากมากเลย หมั่นไส้หมาว่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นวะ
ไปยืนอยู่หน้ากล้อง
มาเดี๋ยวพี่แจงจะพาเข้าไปดูในห้องน้ำนะคะว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเรายังไม่เคยพักเนาะนี่คือครั้งแรกเลยนะ อืม อุ้ยกว้างอยู่นะทุกคนไม่ได้แคบเด้อมีชักโครกนะคะห้องอาบน้ำก็จะบอกว่ากว้างอยู่ไม่ได้แคบนะคะทุกคนอ่าอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อมีตู้เสื้อผ้าเก็บของตรงนี้ไหนลองเอาหมาเข้าไปดูข้างในดิ เออนี่เราเก็บหมาไว้ในนี้ได้ ว้ายดีหยอกดีหยอกเล่นนะคะวันนี้เราจะเอาชีวิตรอดในรถบ้าน 24 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแบบว่าแคมปิ้งกันด้วยนะคะเราจะมีแบบปาร์ตี้นิดหน่อยแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้รถบ้านอะมันจะเละเทะหรือเปล่า <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กันกับเพื่อนๆเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาก่อนนัดกี่โมงนะ
หกโมง
หกโมงคือออกบ้าน
อะยังไงคะคุณ
เปิดประตูไม่ได้
ทุกคนยังไงออกไม่ได้เหรอ
ออกไม่ได้
หรือว่าเราเปิดไม่เป็น
อะ ไม่รู้ตรงมาดูนี่ดิเนี่ยมัน อันนี้คือล็อกหรือเปล่าวะ หรือว่าอันนี้วะ อ๋อมัน
<laughs> ยังไงวะเฮ้ย
ข้าวอ่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่มันติดตรงนี้มันเชื่อมกัน
อ๋อ ทุกคนมันคือครั้งแรกของเรานะ
อ๋อ มันสามารถเปิดได้สองแบบเว้ยโอ้ยบ้านนอกของจริงเราต้องมีสักคันแล้วแหละตัว
โอเคซื้อเลยพรุ่งนี้
โอ้ยจะบ้าเหรอไวไป กับข้าวมาเต็มโต๊ะแล้ว
ค่ะแต่เพื่อน
อืม
นัดเขากี่โมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงตอนนี้สามทุ่ม
โอ้ยพระอาทิตย์ไม่รอแล้วนะ
มันมันนัดอีกวันหนึ่งหรือเปล่าวะ
<laughs> ก็จะบอกว่าตอนนี้ก็คือให้เพื่อนมิลินนะคะเป็นคนถือกล้องให้แต่ว่าเขายังไม่อยากออกกล้องเพราะว่า
อืม อีกคนหนึ่งใช่ เพราะว่าหน้าสดมากอย่างนี้เพื่อนขอล่ะขอพรุ่งนี้ได้ไหมนี่ก็รอดู
เออ ใช่ก็คือรอดูพรุ่งนี้ละกันแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยยังไม่มาคือเราจะเมาก่อนแล้วนะ
เฮ้ย ก็บอกตรงๆเลยเนาะว่าเออก็มีบ้างดื่มอะไรอย่างงี้แล้วทุกคนเนาะ
<laughs> ใช่ก็คือกับข้าวเยอะขนาดนี้ทุกคนคิดว่าเครื่องดื่มจะเยอะขนาดไหน
ใช่
เออ
แพลนได้ไหมหนึ่งสองสาม เชม
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่
ไม่
นิด
เยอะ
เยอะไม่
เดียวนิดเดียว
ค่ะ
เยอะเต็มรถเต็มรถเราเตรียมกันก่อนถ้าสมมุติว่าตะวันมาคือเราจะบ่นแล้วก็ให้มันเคลียร์โต๊ะในฐานะที่มันมาช้า
โอเค ใช่
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนเพราะว่าลูกตาลก็คือสั่งกับข้าวมาแบบเหมือนประชด
กลัวไม่อิ่มกลัวไม่
จริง
กลัวไม่
อิ่ม
กลัวไม่อิ่มนะ
อิ่มอ่า
อืมเดี๋ยวลงมือกินกันก่อน
โอเคค่ะ
ตะวันช่างมันมันชื่อตะวันไงมันมาตอนกลางวันแหละกลางคืนมันไม่มาแล้ว
<laughs> มาแล้วจ้ะเพื่อน นี่จ้ะตะวันฉาย นี่ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ What's your name?
คำนวณไม่ทัน
My name is Tara
เออ นัดกี่โมง
สามทุ่ม
ว่าไป
นัดบ่ายโมงป่ะแล้วดูตอนนี้ดิ
ไม่ มึงไม่ได้นัดบ่ายโมง มึงบอกว่าวันที่ยี่สิบเนี่ยมันยังอยู่วันที่ยี่สิบ
กูกับมิลินเข้าใจว่าบ่ายโมงนะ
เออ บ่ายโมง
เวลากระเทย เวลากระเทยจบนะ
<laughs> เราคุยกันว่าไงนะ
ใครมาสายทำอะไร
เก็บโต๊ะ ดูดิ
เออเดี๋ยวเก็บเอง
นี่ไงเตาอยู่ตรงนี้ลงตรงนี้แล้วเผาเลยค่ะ
เผาทีเดียว เออ โอเค
ปาร์ตี้ดีกว่า ปาร์ตี้ดีกว่า
โอเคจ้า ตัวเป็นไรเมื่อกี้
เข้าห้องน้ำเว้ย
เออ
ตกใจ นี่เมื่อกี้เขานั่งชักโครก
อ่ะ
ใจหายวาบเลย
ยังไง
มันเป็นอย่างเงี้ย
เออ มันสั่นสะเทือนไปทั้งบ้านเลยนะ
เออ มัน feel เหมือนว่าชักโครกมันจะคว่ำลง มันเป็น feel เนี้ย แล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยมันโยกเยกอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นรถไงทุกคน
ใช่ อ่ะ แล้วเมื่อกี้เจออะไร เจอที่เก็บของเหรอ
ใช่ ก็คือเราอะเอากระเป๋าเข้ามาในห้องเว้ยแล้วมันเต็ม
อ่ะ
แล้วเราก็รีวิวไปแล้วว่าอันเนี้ยสามารถเก็บของได้
อ่ะ
แล้วก็เอาพวกกระเป๋าเดินทางมาเก็บไว้ในนี้ได้ เนี่ยถ้าเก็บในเนี้ยก็คือง่ายเลย
ลำบากดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะทำการอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วไปอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็คือทั้งพี่มิลินทั้งเวกัสนะคะ นอนไปแล้วจ้า เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน บ๊ายบาย Good morning ตอนเช้าจ้า โอ้โห เมื่อคืนคือหลับสนิทแบบสนิทสนิทนะคะ หลับประมาณตีห้า <laughs> นี่ค่ะ
Good morning อ่า ตื่นมาแล้วเดี๋ยวกินอาหารเช้าซีเรียลก่อนเลยตัว
อ่าขอบคุณครับ
อ่ะ
อันนี้บริการที่พักเลยใช่ไหม
นี่ ไม่ให้ตัวเลย ซีเรียลวันนี้
<laughs> อันนี้มันของหมาไอ้บ้า
อ๋อเหรอ
เฮ้ยตัว นึกว่าสายการบินอะไรสักอย่างหนึ่ง
อะไรสายการบินอะไร เขาก็มาในธีมแบบว่าเฮ้ยบ้านในป่าอะไรเงี้ยทำมาทำมงทำแมงอะไรอย่างงี้ไง
<laughs>
ชุดที่ซื้อจากไหน จากคลิปก่อน
อ่า
อ่า
แล้วลูกอะ cover เป็น
พนักงานสเวนเซ่น
<laughs> โอเคทุกคนก็ถือว่ามาพักที่นี่คือหลับสบายหลับสนิท แล้วก็เวลาปาร์ตี้อะไรกันอะค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะ
ใช
อื่มเวลาขาดเหลืออะไรก็แจ้งพนักงานได้เลย
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากได้อาหารเช้าเนี่ยก็สามารถแจ้งที่พี่เขาได้
ใช่แล้วนะคะ
อ่าแต่ด้วยความที่เราแบบนอนเช้าตื่นสายนะคะ อย่าเรียกว่าอาหารเช้า
ใช่แล้ว เรียกอาหารบ่ายแล้วกัน
เออ
ถือว่าโอเคสนุกเลยมา hang out กับเพื่อนๆเนาะใครที่สนใจนะคะมาพักเดี๋ยวพี่แจงขึ้นเพจตรงนี้ไว้ให้อ่าแล้วก็สามารถสอบถามราคาห้องพักอะไรได้เลย
ใช่
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปไหนกันต่อรอติดตาม
รอติดตามนะจ๊ะ
อ่าวันนี้ไปแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย